พันเอกชัยเดชสุรวดีรองผู้บัญชาการกองกำกับกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ประจำพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับได้เข้าไปตรวจสอบของกลางก็คือยาบ้า ยี่สิบ มัดจำนวน สี่หมื่น เม็ดที่สถานีตำรวจภูธรวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดกองทัพภาคที่สามส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจทางหลวงปลวกสูงตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรปิดทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ เขตตำบลวังโมกอำเภอวชิรบารมีสกัดจับแก๊งค้ายาบ้าแต่ว่าคนร้ายได้ขับรถกระบะพุ่งเข้าชนรถกระบะของเจ้าหน้าที่พร้อมกับใช้ปืนยิงใส่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยิงตอบโต้นะครับจนโดนคนร้ายได้รับบาดเจ็บและสามารถจับกุมนายสมโพธิศรีเพิ่มพูนคนขับรถและก็นายพนพันธ์สุภกิจโกศลเพื่อร่วมขบวนการได้และเมื่อตรวจค้นภายในรถกระบะที่คนร้ายใช้นั้นนะครับก็พบกับยาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายใต้เบาะจึงยึดไว้แล้วก็นำตัวนายพนพันธ์ที่ถูกยิงบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ